ถ้าใน YouTube โจทย์พี่จะลงตอน แปดโมงนะคะ แปดโมงเช้าใน YouTube แต่ใน Facebook จะเป็น เก้าโมงนะคะ แล้วเฉลยใน YouTube เนี่ยจะเป็นบ่ายสาม ใน Facebook จะเป็น สี่โมงเย็น แล้วหลายๆคนเนี่ยเขาติดตามมาจากกลุ่ม ในกลุ่มก็คือจะมีแค่โจทย์ แล้วก็เฉลยพี่จะใส่แค่หน้าเพจอย่างเดียวอย่างเงี้ย บางคนทัก inbox มา พี่ปูคะข้อนี้ตอบอะไร รู้ไหมว่าข้อไหน <laughs> ที่น้องก็ทักกันมา ข้อที่เป็นดำแดงเขียว นี่ ข้อดำแดงเขียว เขาแบบทัก inbox มาเลย นี่นะคะ ข้อนี้เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ ข้อนี้เนาะ ข้อนี้น้องเป็นหลายคนทักมา แต่ว่าที่เห็นชัดที่สุดจะเป็นน้องผู้หญิงพี่จำชื่อไม่ได้นะ น้องบอกว่า พี่ปูคะ เนี่ยหนูทะเลาะกับแฟนแล้วกับข้อนี้ สรุปมันตอบอะไรกันแน่คะ น่าจะทักมาสัก สิบ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนี่แหละ แล้วพี่ก็ดู อ๋อ เดี๋ยวพี่เฉลยค่ะตอนเย็น เฉลยตรงไหนคะ บอกหน้าเพจค่ะ ไปดูได้เลยหน้าเพจนะ ตอนเย็นนะคะ รอนิดนึง คือ <laughs> เขาเถียงกันมากเลยว่า สรุปมันยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าใครที่ทำเป็นวิธีทำได้ ก็จะไม่ ไม่ซีเรียส เห็นคนแรกที่มาไม่ได้ซีเรียสก็คือบาสเนาะ บาส พี่บาส บอนทูบีนะคะ หรือหมวดบาส บาสเขียนมาเลยว่า หนึ่งกับสี่ บางคนก็เขียนเป็นคำตอบ ถ้าใครที่ทำเป็นวิธีทำได้จะรู้ว่า เออ ตกลงมันตอบอะไรนะ มันก็เหมือนกันใช่ไหม หนึ่งส่วนสามกับสองส่วนหกเนี่ยมันเหมือนกัน เออ เฉลย โจทย์มันถามว่า แดง ดำ เขียว ยืน เข้าแถวเป็นแนวตรง ก็คือเป็น เป็นหน้ากระดาษตามรูปเลยเนาะ จงหาความน่าจะเป็นที่ดำกับเขียว แยกกัน สิ่งที่เราอยากรู้ทั้งหมดก่อนนะคะ ว่ามันจะมีกี่กรณีนะ พี่ปูเขียนออกมาให้แล้ว ก็จะมีแดง ดำ เขียว อันนี้คือหนึ่ง แดง เขียว ดำ สอง เขียว แดง ดำ สาม เขียว ดำ แดง สี่ ดำ แดง เขียว ห้า ดำ เขียว แดง หก มันจะมีเหตุการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ หก เหตุการณ์ที่จะสามารถเกิดขึ้นได้ แต่สิ่งที่เราอยากทราบคือ เขียวกับดำแยกกัน เมื่อกี้ที่บอกมามีกี่กรณี มันมีอยู่แค่สองกรณี มันก็จะเท่ากับ สอง ส่วนหกนะคะ แล้วเราตัดเป็นเศษส่วน ตัดทอนเนาะ ก็เหลือ หนึ่งส่วนสาม ถ้าโจทย์ ช้อยอ่ะ เขาไม่ได้ให้ หนึ่งส่วนสาม หรือ สองส่วนหก มาให้อันใดอันนึงก็แค่ตอบอันใดอันนึง แต่เนี้ยมันให้มาสองอันก็เลยสามารถสอบตอบได้ทั้งสองอัน และถ้าเจอในข้อสอบจริงแบบนี้ ถ้าเจอในข้อสอบจริงแบบนี้นะคะ ก็น้องสามารถได้คะแนนทั้งคู่เลย ไม่ว่าจะตอบอันไหน หรืออยู่ที่คนเฉลยนะ บางทีคนเฉลยเขาก็จะให้ฟรีก็ได้นะคะ สำหรับข้อแบบนี้เนาะ
มีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลย หรือใครที่ยังไม่มีหนังสือนะคะ หรือแนวทางในการสอบตำรวจ สามารถทักแชทนะคะ ที่แฟนเพจ Facebook PumdooZa มาได้เลย พี่ปูเป็นคนจัดทำเองนะคะ มีครบเนื้อหานะคะ ทั้ง หก วิชาในเกณฑ์การสอบใหม่ เหมาะทุกสายงานเลยนะคะ ของนายสิบตำรวจ ทั้งสายอำนวยการ พิสูจน์หลักฐาน พลร่มหญิง กองร้อยน้ำหวาน หรือปราบปรามชายที่จะมาถึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้จะมีการสอบกฎหมายเหมือนกันหมดเลย ใครสนใจติดต่อไปได้ค่ะ ที่ Facebook Fanpage PumdooZa เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ